การอัปเดตหลังจากสหพันธ์กาแลกติกยินดีต้อนรับมนุษย์ คุณมาถึงมิติที่ 5 แล้ว สวัสดีมนุษย์ที่รัก นี่เป็นข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก ถึงพวกคุณทุกคนที่กำลังขึ้นสู่มิติที่ 5 5D ในจิตสำนึก เรามีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับการต้อนรับสู่ระนาบการดำรงอยู่ที่สูงขึ้นนี้ สำหรับผู้ที่ไม่เคย สหพันธ์กาแลกติก คือการรวมตัวของอารยธรรมมนุษย์ต่างดาวที่มีความเมตตาที่มีเมตตาจากระบบดวงดาวและกาแล็กซีต่างๆ ที่รวมตัวกัน เพื่อรับใช้การพัฒนาทางจิตวิญญาณของจักรวาล เราเฝ้าดูคุณและช่วยเหลือการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ของโลกมาระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้คุณได้เพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณให้สูงพอที่จะเข้าสู่ คลื่นความถี่มิติที่ 5 แล้ว ในที่สุดเราก็สามารถติดต่อกับคุณได้โดยตรง นี่เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นอย่างเหลือเชื่อสำหรับมนุษยชาติ ทิ้งความหนาแน่นของข้อจำกัดและจิตสำนึกมิติที่ 3 ไว้เบื้องหลัง ตอนนี้คุณยืนอยู่ที่ประตูสู่โลกใหม่ แห่งแสงสว่างและความเป็นไปได้ ม่านระหว่างโลกกำลังเบาบางลง และความสามารถหลายมิติที่ซ่อนอยู่ของคุณกำลังตื่นขึ้น คุณกำลังพัฒนาเป็นมนุษย์กาแลกติก เราพร้อมให้ความช่วยเหลือของคุณตลอดการเปลี่ยนแปลง นี่แหละคือ ก้าวแรกของคุณในฐานะผู้สร้างรวมสิ่งที่มีสติในอาณาจักรที่สูงขึ้น มีอะไรอีกมากมายให้สำรวจด้วยกันในกระบวนทัศน์โลกใหม่นี้ เราจะแบ่งปันความรู้และเทคโนโลยี ขั้นสูงเพื่อช่วยให้การพัฒนาอย่างต่อเนื่องของมนุษยชาติ เรารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ต้อนรับคุณอย่างเท่าเทียมและเป็นมิตร เรารอคอยรวมตัวครั้งนี้มานานแล้ว ไม่ใช่แค่ที่นี่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก แต่ทั่วทั้งจักรวาล การเฉลิมฉลอง กำลังเริ่มขึ้นในอาณาจักรระหว่างดวงดาวมากมาย เราประสบความสำเร็จในการ กำเนิดอารยธรรม ดาวเคราะห์ที่รู้แจ้งร่วมกันทำได้ดี การเปิดใช้งาน DNA มิติที่ 5 ของคุณ ในฐานะมนุษย์มิติที่ 5 ที่เพิ่งจะตื่นขึ้น คุณกำลังเข้าสู่กระบวนการเปิดใช้งาน และอัปเกรด DNA ของคุณให้เป็นคลื่นความถี่ที่สูงขึ้น สหพันธ์กาแลกติกกำลังช่วยเหลือกระบวนการนี้ โดยการส่งรหัส แสงแห่งทรงพลังและพลังงาน ขึ้นสู่พื้นโลก พลังงานเหล่านี้ได้รับการ ปรับเทียบโดยเฉพาะเพื่อกระตุ้นและปลุกลักษณะที่หลับไหลของแม่ แบบ DNA ที่สูงขึ้นของจิตวิญญาณของคุณ DNA ใหม่มิติที่ 5 นี้มีข้อมูลที่ขยายและรหัสใหม่ที่ช่วยให้คุณเข้าถึงของประทานพรสวรรค์และความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ มันเพิ่มความรู้สึกตามสัญชาตญาณการรับรู้ทางจิตและการเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ คุณจะสังเกตเห็นญาณทิพย์ใหม่ๆ เกิดขึ้น เช่น ญาณทิพย์การมองเห็นที่ชัดเจน ญาณทิพย์การได้ยินที่ชัดเจน ญาณทิพย์การรู้ตื่นที่ชัดเจน และญาณทิพย์ความรู้สึก ประสาทสัมผัสที่ชัดเจน การชแนลกระแส จิต การรักษาพลังงาน การเดินทางบนดวงดาว และความสามารถทางเลื่อนลอยอื่นๆ ก็กำลังออนไลน์เช่นกัน เมื่อ DNA มิติที่ 5 นี้ออนไลน์ มันจะอัปเดตร่างกายแสงและการสั่นสะเทือนอันทรงพลังของคุณให้สั่นสะเทือนวานยิ่งขึ้นในมิติที่สูงขึ้น คุณจะสามารถจับและรวมแสงได้มากขึ้น และรับรู้ผ่านเลนแห่งจิตสำนึกที่คุณเป็นเอกภาพ ไว้วางใจในกระบวนการเปิดใช้งาน ยึดมั่นในการทำสมาธิ ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ และพักผ่อนให้เพียงพอ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลง รู้ว่าคุณกำลังได้รับ การนำทางจากสวรรค์ให้เข้าสู่ศักยภาพที่สูงสุดของคุณในฐานะมนุษย์กาแล็กซี่ที่ตื่นขึ้น การหลับไหล ของ พลังงานแห่งสวรรค์ กาแล็กซี่สหพันธ์กาแล็กติกกำลังส่งพลังการตื่นรู้ขึ้นอันทรงพลังมาอย่างโลก เพื่อช่วยเปลี่ยนโลกและมนุษยชาติให้อยู่ใน สภาวะของจิตสำนึกที่สูงขึ้น พลังงานที่สั่นสะเทือนที่สูงเหล่านี้กำลังถูกส่งไปยังดาวเคราะห์อย่างล้นหลามในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า พลังงานแห่งการยกระดับที่ สูงขึ้น ส่งตรงไปยัง นั้นมีความถี่ที่สูงขึ้น มาก ซึ่งสะท้อนกับจักระส่วนบนและสภาวะการรับรู้ที่สูงขึ้น จุดประสงค์ของพวกเขาคือการเร่งกระบวนการยกระดับ จิตขึ้นของมนุษยชาติ การไหลเข้าดังกล่าวช่วยปลุกและกระตุ้น DNA ที่ซ่อนอยู่ ขยายจิตสำนึกและปรับผู้ให้เข้ากับความถี่ในมิติที่สูงขึ้น พลังงานเหล่านี้จะช่วยการเคลื่อนตัวของดาวเคราะห์ไปสู่มิติที่ 5 ได้รับการออกแบบมาเพื่อช่วยทำความสะอาดและปลดปล่อยพลังงานและรูปแบบการสั่นสะเทือนที่ติดอยู่ในด้านล่างของด้านล่างออกจากจิตสำนึกส่วนรวม นี่จะเป็นการปูทางให้แสงสว่างมากขึ้นและการรับรู้ที่สูงขึ้นเพื่อยึดเข้ากับระนาบโลก ในระดับบุคคลพลังงานแห่งการขึ้นสู่สวรรค์จะก่อให้เกิดประโยชน์มากมาย ช่วยให้สามารถรักษาให้ลึกยิ่งขึ้นในทุกระดับทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และจิตวิญญาณ คุณจะพบว่าการปลดปล่อยและเปลี่ยนความหนาแน่นทำได้ง่ายกว่า เมื่อเซลล์คุณสั่นสะเทือนในอัตราที่เร็ว ขึ้น ความสามารถทางจิตของคุณจะเริ่มตัวและแข็งแกร่งขึ้นเมื่อพลังงานการยกระดับขึ้นปลดล็อกพรสวรรค์ที่เป็นธรรมชาติและการรับรู้ที่สูงขึ้น การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติจะช่วยให้คุณปรับตัวและบูรณาการพลังงานที่เข้ามา คุณจะได้สัมผัสกับความคิดสร้างสรรค์ที่เพิ่มมากขึ้น และความสามารถในการแสดงออกมา นี่เป็นเวลาที่มีศักยภาพในการเพาะความจงใจ สร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกและปรับการกระทำของคุณให้สอดคล้องกับเป้าหมายแห่งจิตวิญญาณ พลังงานแห่งการยกระดับขึ้นจะสนับสนุนความปรารถนาของคุณหากเป็นสิ่งดีสูงสุด การจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะจะช่วยให้คุณทำงานกับพลังงานที่เร่งขึ้นในการได้อย่างสง่างาม อดทนกับตัวเองและคนอื่นๆ ขณะที่คุณปรับตัวเข้ากับความถี่ที่สูงขึ้น ดื่มน้ำปริมาณมาก และพักผ่อนเมื่อจำเป็น นี่เป็นช่วงเวลาที่ตื่นเต้นสำหรับเราทุกคน พลังแห่งการยกระดับจิตขึ้นที่ไหลหลั่งไหลเข้ามาช่วยขับเคลื่อนโลกเข้าสู่อาณาจักรอันงดงามของมิติที่ 5 เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแลกติก เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก ครับผม ฝากบทข้อความด้วยนะครับผม ฝากติดตามบทความต่อไป นะครับผม หากข้าพเจ้าได้สื่อออกไป ทำให้พี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ